มีข้อถกเถียงกันนะครับในสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการทัศนศึกษาเป็นอย่างมากนะครับผมก็ต้องเน้นย้ำตรงนี้ว่าการทัศนศึกษาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนมากๆเด็กหลายคนครับ ที่มีโอกาสได้เดินทางออกจากถิ่นพำนักของตัวเองนะครับก็มาจากการทัศนศึกษา จากทางโรงเรียนนี่แหละครับ ผมขอฝากครับว่าการดูแลเยียวยาทั้งกายและใจของผู้ประสบเหตุนะครับนะรวมทั้งครอบครัวของผู้สูญเสีย รวมทั้งกระบวนการในการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์และการเยียวยาต่างๆนับจากนี้ผมคิดว่ารัฐบาลคงต้องดูแลให้มีความครบถ้วนและรวดเร็วไม่ตกหล่นก็มีการพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่ ป้องกันการลามไฟด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกว่าประกาศไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหาอยู่ที่อะไรรู้ไหมคือการบังคับใช้ครับ รถบัสคันที่เกิดเหตุ ถูกตั้งข้อสังเกตจากวิศวกรทั่วประเทศว่าการเฉี่ยวการชนกับ barrier เพียงเท่านี้ ถึงขั้นทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างไรอุปกรณ์ในการป้องกันการกระแทกอุปกรณ์ปลอดภัยต่างๆของระบบ CNG สามารถใช้การได้เพียงพอรัดกุมหรือไม่ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ทางกรมการขนส่งทางบกและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะต้องเร่งตรวจสอบแต่ไม่ใช่แค่ตรวจสอบกับรถคันนี้นะครับ เมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกก็พูดในเรื่องนี้ไปแล้วว่ารถคันนี้เนี่ยตัวถังเนี่ยนะครับจดทะเบียนครั้งแรกตั้งแต่ปี 2513 นะครับปัจจุบันเนี่ยอายุมากกว่าผมอีกคืออายุ 54 ปี แล้วก็มีการเอามาต่อเติมดัดแปลงนะฮะกลายเป็นรถบัสเพื่อใช้เพื่อการโดยสารของนักเรียน ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่สูญเสียแล้วก็ครอบครัวของเขาเหล่านั้นนะครับทุกท่านแล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้าไป ดูแลนะครับเยียวยานะครับผู้ประสบเหตุต่างๆนะครับอย่างเต็มที่ ผมคิดว่าในรายละเอียดหลายเรื่องนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับได้หารือในสภาแห่งนี้ไปแล้ว แต่ผมอยากจะลงลึกนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ กับทุกๆท่านนะครับผ่านท่านประธานนะครับแล้วก็น่าจะเป็นข้อเสนอแนะที่ดีกับรัฐบาลที่จะขันน็อตนะครับแล้วก็กำหนดมาตรการที่เป็นรูปธรรมออกมานะครับนับจากนี้โดยเร็วที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมคิดว่า มีข้อถกเถียงกันนะครับในสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการทัศนศึกษาเป็นอย่างมากนะครับผมก็ต้องเน้นย้ำตรงนี้ว่าการทัศนศึกษาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนมากๆเด็กหลายคนครับ ที่มีโอกาสได้เดินทางออกจากถิ่นพำนักของตัวเองนะครับก็มาจากการทัศนศึกษา จากทางโรงเรียนนี่แหละครับดังนั้นเนี่ย ทัศนศึกษาโดยตัวมันเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาครับ แต่ปัญหาเนี่ย มันเกิดจากการจัดการความปลอดภัย ของยานพาหนะหรือรถบัสที่พาเด็กๆไปทัศนศึกษา นะอย่างไรก็ตามครับก่อนที่จะไปลงลึกในเรื่องของการจัดการรถบัสและยานพาหนะ ผมขอฝากครับว่าการดูแลเยียวยาทั้งกายและใจของผู้ประสบเหตุนะครับนะรวมทั้งครอบครัวของผู้สูญเสีย รวมทั้งกระบวนการในการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์และการเยียวยาต่างๆนับจากนี้ผมคิดว่ารัฐบาลคงต้องดูแลให้มีความครบถ้วนและรวดเร็วไม่ตกหล่นผมว่าเรื่องนี้ผมคิดว่า จากการฟังคำแถลงการของท่านนายกนะครับและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็เข้าใจว่าท่านก็เร่งรัดอยู่แล้ว กลับมาที่ตัวรถบัสครับที่เป็นชนวนเหตุสำคัญครับ ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ในเชิงระบบในเชิงประกาศของกรมการขนส่งทางบก เราก็จะเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องโฟกัสอย่างมากก็คือรถบัสรถตู้ ที่ใช้เพื่อการขนส่งสาธารณะหรือรถบัสรถตู้ที่ใช้รับจ้างเพื่อการโดยสารของคนจำนวนมากหรือผู้โดยสารหมู่มาก ถ้ายังปล่อยปละละเลยแบบที่เป็นอยู่นี้เนี่ยอันตรายอย่างมากครับ ผมต้องพูดถึงประกาศของกรมการขนส่งทางบกนะครับเรื่อง การกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการติดตั้งนะครับและการออกหนังสือรับรองนะครับ ของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับก๊าซ CNG ที่ติดตั้งกับตัวรถเมื่อปี 2565 จริงๆแล้วในประกาศฉบับนี้นะครับกรมการขนส่งเขียนเอาไว้ดีมากนะครับที่ต้องให้ความสำคัญกับตำแหน่งของการติดตั้งของอุปกรณ์ของก๊าซ CNG ต่างๆและต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันการกระแทกมีการยึดนะครับที่แน่นหนาเขียนไว้ดีมากครับ ถังเก็บก๊าซต้องอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีรอยรั่วนะไม่มีตำหนิต่างๆที่เป็นอันตรายทางวิศวกรรมและต้องเป็นถังที่มีมาตรฐานคุณภาพตามหลักสากลซึ่งดีมากๆอีกเหมือนกัน มีอุปกรณ์ในการระบายความดันมีอุปกรณ์ในการป้องกันนะครับอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับมีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยต่างๆเขียนไว้ครบถ้วนครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่ ป้องกันการลามไฟด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมบอกว่าประกาศไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหาอยู่ที่อะไรรู้ไหมคือการบังคับใช้ครับ รถบัสคันที่เกิดเหตุ ถูกตั้งข้อสังเกตจากวิศวกรทั่วประเทศว่าการเฉี่ยวการชนกับ barrier เพียงเท่านี้ ถึงขั้นทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างไรอุปกรณ์ในการป้องกันการกระแทกอุปกรณ์ปลอดภัยต่างๆของระบบ CNG สามารถใช้การได้เพียงพอรัดกุมหรือไม่ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ทางกรมการขนส่งทางบกและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะต้องเร่งตรวจสอบแต่ไม่ใช่แค่ตรวจสอบกับรถคันนี้นะครับ เมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกก็พูดในเรื่องนี้ไปแล้วว่ารถคันนี้เนี่ยตัวถังเนี่ยนะครับจดทะเบียนครั้งแรกตั้งแต่ปี 2513 นะครับปัจจุบันเนี่ยอายุมากกว่าผมอีกคืออายุ 54 ปี แล้วก็มีการเอามาต่อเติมดัดแปลงนะฮะกลายเป็นรถบัสเพื่อใช้เพื่อการโดยสารของนักเรียน และรับจ้างทั่วไปเพื่อการโดยสารของผู้โดยสารจำนวนมาก มีการติดตั้ง อุปกรณ์ก๊าซ CNG เนี่ยนะครับเข้าใจว่า10 กว่าปีแล้ว และตามข่าวในเบื้องต้นนะครับบอกว่า ไม่ได้ขอจดทะเบียนเรื่องก๊าซ CNG ด้วย คำถามก็คือ การยื่นจดทะเบียนครั้งแรก ตรวจผ่านมาได้อย่างไร การตรวจสภาพรถประจำปีตรวจผ่านมาได้ยังไง และไม่ใช่แค่รถคันนี้นะ ผมว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะต้องขันน็อตนะครับ เอารถบัสหรือรถที่ใช้ประกอบกิจการเพื่อการโดยสารและรถสาธารณะทั้งหมดที่ติดตั้งก๊าซ CNG เรียกเข้ามาตรวจสภาพใหม่ เพื่อ ยืนยันในเรื่องความปลอดภัย ผมตั้งคำถามครับว่าถ้าเกิดมีกรณีเช่นนี้ที่2ที่3แล้วเกิดการระเบิดขึ้น นะ บนพื้นที่ที่ใกล้ทางเท้าบนพื้นที่ที่ใกล้แหล่งพาณิชยกรรมความเสียหายมันไม่ได้อยู่เท่านี้ ความเสียหายมันมากกว่านี้ ถ้าเกิดการตรวจสอบการตรวจสภาพรถประจำปีและการอนุญาตให้รถที่ติดตั้งก๊าซวิ่งบนท้องถนนยังถูกตั้งข้อสงสัยจากสังคมแบบนี้ว่านี่คือการตรวจสภาพหรือการขายลายเซ็นกันแน่เนี่ย เท่ากับว่าประเทศนี้พื้นที่นี้กำลังมีลูกระเบิด วิ่งอยู่บนท้องถนนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันครับท่านประธาน ผมว่าทุกท่านคงทราบกันอยู่แล้วว่ามีคำครหานินทาจากสังคมนะครับว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยเป็นแหล่งเรียกรับผลประโยชน์ที่อยู่ในแดนสนธยามหาศาล การตรวจสภาพไม่ใช่การตรวจสภาพแต่ถูกล่ำลือกันว่าเป็นการขายลายเซ็นตรวจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรวจได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือตรวจแบบขอไปทีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เป็น จุดหมุดหมายเริ่มต้นที่สำคัญ ที่จะขันน็อตเรื่องความปลอดภัยของรถบัส เพื่อใช้ในการสาธารณะหรือใช้เพื่อกิจการขนส่งโดยสารคนจำนวนมากซึ่งผมคิดว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผมว่าเรื่องนี้ขันน็อตกันได้ครับก็ฝากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปด้วย สำหรับกระทรวงศึกษาธิการครับผมขอใช้เวลาไม่มากครับ ผมคิดว่าการจัดทัศนศึกษาเนี่ยนะครับ ผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะต้องออกระเบียบนะหรือกำชับอีกครั้งหนึ่งว่าการจัดจ้างรถบัส เพื่อการโดยสารเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ มีการตรวจสอบเรื่องยางระบบช่วงล่างโช้คอัพเบรกระบบเชื้อเพลิงนะครับ ว่ารถต่างๆเนี่ยมีการบำรุงรักษาตามระยะเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ อุปกรณ์ safety ต่างๆประตูฉุกเฉินใช้งานได้หรือเปล่า ค้อนทุบกระจกนะครับถังดับเพลิงมีติดตั้งในตัวรถหรือไม่ใช้งานได้จริงหรือไม่ ผู้ขับขี่มีความพร้อมในการขับขี่มีการซักซ้อมครูและเจ้าหน้าที่ที่ติดรถไปด้วยให้เข้าใจว่าเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นจะต้องทำอะไร1 2 3 4หรือเปล่า ยิ่งเด็กเล็ก ยิ่งที่ช่วงมีความโกลาหลเกิดขึ้นยิ่งต้องมีการซักซ้อมว่าจะทำอย่างไรประตูฉุกเฉินจะเปิดอย่างไร เปิดด้วยวิธีไหนบ้าง ผมว่าเรื่องนี้จะต้องมีการขันน็อตกันสุดท้ายอีกทีหนึ่ง และที่สำคัญครับมั่นใจด้วยหรือเปล่าว่ามีการทำประกันการเดินทางหมู่ให้กับนักเรียนทุกคน ทั้งสองเรื่องนี้ครับผมคิดว่ากลไกสำคัญนะครับอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่จะขันน็อตและมีมาตรการการออกระเบียบหรือออกประกาศอย่างเป็นรูปธรรมและผมจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ